สวัสดีครับ ผมทักจาก tux story นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูสถานที่ที่ผมจะเปิดยิมสาขาที่ สี่ ที่จังหวัดโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นนะครับ นะครับ นี่คือชีวิตที่ประเทศญี่ปุ่น เวลานั้นสำคัญมากนะครับ สถานที่ที่ผมจะเปิดยิมสาขาที่ สี่ คือ อำเภอฮิรากาตาชินะครับ อยู่จาก อยู่ห่างจากสถานีเคียวบาชิ ก็ประมาณ ยี่สิบ กว่านาทีนะครับ นั่งรถไฟด่วนไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นเส้นทางที่ สามารถเดินทางไปทำงานได้สะดวกนะครับสำหรับน้องๆนักมวยไทยที่มาทำงานกับผมที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ วิ่งข้าม ทางม้าลายแค่นี้ก็หอบแล้วนะครับ อายุมากขึ้นสังขารก็ ร่วงโรยไปตามกาลเวลานะครับ วันนี้จะอยู่ในช่วงเทศกาลวันหยุดยาวของคนญี่ปุ่นนะครับ ก็จะหยุดกันเป็นสัปดาห์นะครับ เป็นช่วงสัปดาห์ทองของคนญี่ปุ่น วันนี้คนที่สถานีค่อนข้างจะเยอะนะครับ ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงสถานีรถไฟฟ้า Makino station แล้วนะครับ สถานีรถไฟฟ้าที่ผมเลือกที่จะเปิดยิมสาขาที่ สี่ ที่นี่นะครับ ทางไปสถานที่เปิดยิมสาขาที่ สี่ จะใช้ประตูทางออกหมายเลขหนึ่งนะครับ Exit number one สถานีรถไฟฟ้ามากิโนะเป็นสถานีรถไฟฟ้าขนาดเล็กนะครับ เป็นสถานีย่อย ที่อยู่ติดกับสถานีหลักก็คือสถานีรถไฟฟ้าฮิรากาตาชินะครับ ทำไมถึงเลือกที่สถานีนี้เปิดยิมสาขาที่สี่ เหตุผลมีอยู่ข้อเดียวครับคือค่าเช่าจะถูกกว่าสถานีรถไฟฟ้าฮิรากาตาชิซึ่งเป็นสถานีรถไฟฟ้าที่มีขนาดใหญ่นะครับ แต่ว่าสถานี มากิโนะก็อยู่ห่างจากสถานีรถไฟฟ้า ฮิรากาตาชิเพียงแค่สองสถานีนะครับดังนั้นการเดินทางของนักเรียนที่จะมาฝึกซ้อมมวยไทยเนี่ย ก็จะสะดวกสบายนะครับ การเลือกที่นี่ก็จะช่วยให้ผมประหยัดค่าเช่า สำหรับเช่าเปิดยิมนะครับ ได้ถึงสองเท่านะครับ ที่สถานีมากิโนะก็เป็นสถานีที่สะอาดนะครับ ก็เป็น สถานีที่น่าอยู่พอสมควรเลยนะครับสำหรับผม นี่ครับตอนนี้ผมเดินทางมาถึง หน้าตึกที่ผมจะใช้เปิดยิมสาขาที่สี่นะครับ ด้านบนจะเป็นอพาร์ตเมนต์สำหรับให้คนเช่าพักอาศัยนะครับ ผมก็ จะเช่า ชั้นที่หนึ่งนะครับเปิดยิมสาขาที่สี่ตอนนี้ก็มีเจ้าหน้าที่บริษัทที่เขา เปิดให้ผมเช่ามายืนรอผมละเดี๋ยวสักพักผมจะต้องเข้าไปคุยรายละเอียดเกี่ยวกับการ ทำยิมใหม่ของผมนะครับโดยมีบริษัทก่อสร้างแล้วก็บริษัทเจ้าของตึกที่เขาดูแลตึกนี้อยู่นะครับ
で、これ入り口、これ、ここはもう
ここは
オープン。
階段なんで、
うんうん。
ここでいち段、に段、
はい。
まあ、で、ここはオープン。
オープンはい。いらない、そういらない、オープン。これはオープン。すごいกว้างฝั่งนี้
このまま
もうここもいらないです。壁。
ああ、いらないですか、壁。
いらない、これ
で、ここが鏡や
そう、鏡から、そうそうそう。
この感じやね。
これもそうそう。
なんかこれも最初、あ、そうか、これがよんじゅうごいるから、
多分ここが、多分ここが下でしょ。ここが下でしょ。だから壁、ここが。そうですね。
で、よんじゅうごセンチの棚。この一つだけちょっともう一回しっかり調べます。
森口の駅前ですか？
駅前。
めっちゃ近い。駅から歩くさんじゅっぷん。めっちゃ乗り大きい道。横が京阪。京阪の道。ตอนนี้ผมก็ประชุมกับบริษัทญี่ปุ่นที่จะมารับเหมาก่อสร้าง ออกแบบภายในเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมพาทุกคนเข้าไปดูด้านในนะครับ พื้นที่ยิมใหม่ทั้งหมดเสียงจะก้องนิดนึงนะครับ พื้นที่ยิมใหม่ทั้งหมดนี้มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางเมตรนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ที่ลักษณะเหมือนกับมีดดาบนะครับ เพราะฉะนั้นการออกแบบค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเดินตามเข้ามาด้านในนะโซนด้านนี้ออกแบบไว้จะเป็น ผนังด้านนี้จะเป็นที่เก็บนวมนะครับ เอาไว้โชว์แล้วก็ขายให้กับลูกค้านะครับ โซนด้านหน้าก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะ เคาน์เตอร์เวลาลูกค้าเดินเข้ามาก็จะได้สวัสดีและช่างมาเซ่นะครับ เข้ามาเนี่ยตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกนวมพวกกางเกงมวยไทยต่างๆเอามาไว้ แขวนไว้ไว้ขายให้กับลูกค้านะครับโซนนี้ ด้านนี้ก็จะเป็นกระสอบทรายนะครับประมาณสามลูกนะครับ ตรงมานี้ก็ จะเป็นกระสอบทรายทั้งหมดประมาณห้าลูกนะครับ ห้าลูกนะครับ ด้านนี้ที่ผม มาร์คไว้ตรงนี้ก็จะเป็นเวทีขนาด สี่ เมตรคูณสี่ เมตรนะครับเวทีตรงนี้ ส่วนโซนด้านนี้ก็จะเป็น กระจกนะครับ กระจกแล้วก็ ที่ยกดัมเบลนะ เล่นกล้ามตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถ shadow boxing ได้ในโซนนี้นะครับ เดินเข้ามา ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของเวทีนะครับ สี่ เมตรคูณสี่ เมตร ด้านขวามือก็เป็นกระสอบทรายนะครับ ตรงเข้ามาเห็นเป็นรอย ที่ผม mark ไว้ตรงนี้นะครับ ตรงเข้ามาตรงนี้เป็นทางเดินนะครับ เข้ามาข้างในนี้ก็จะเป็น ที่ เปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ สามารถเก็บของแล้วก็ ให้ลูกค้าเปลี่ยนเสื้อผ้าตรงนี้ได้นะครับก็จะมีประตูนะครับ ด้านตรงนี้ก็จะเป็นห้องเล็กๆนะครับสำหรับเปลี่ยนเสื้อผ้าเหมือนกันนะครับ ด้านขวามือนะครับ <coughs> ไปซ้ายมือผมนะครับซ้ายมือไม่ใช่ขวามือซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ห้องส้วมนะครับห้องน้ำนะครับ แล้วก็ อ่างล้างหน้านะครับล้างมือตรงนี้นะครับ ตรงนี้บล็อกตรงนี้ครับซูมนิดนึงนะครับ อาจารย์โบโบนี่ฮะตรงนี้ก็จะเป็น พื้นที่สำหรับ shower room นะครับ ของผู้ชายของผู้หญิงนะครับ แยกกันผู้หญิงผู้ชายนะครับ ส่วนพื้นที่เล็กๆตรงนี้จะเป็นพื้นที่สำหรับเปลี่ยนชุดของ นักเรียนผู้ชายนะครับ ในกรณีที่เขาเข้ามาเรียนเนี่ยบางคนอาจจะอาบน้ำอยู่ก็จะเข้าไปห้องอาบน้ำไม่ได้ ดังนั้นเรามีห้องเล็กๆแบบนี้ให้เขาสามารถเปลี่ยนชุดแล้วก็ทำการฝึกซ้อมได้เลยนะครับ โซนด้านนี้นะครับ โซนด้านนี้บล็อกตรงนี้ก็จะทำสำหรับที่เก็บของนะครับ ห้องตรงนี้เป็นที่เปลี่ยนเสื้อผ้าของผู้หญิงนะครับ พอเปลี่ยนเสร็จเขาก็จะเอาของมาเก็บไว้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้านะครับ ประตูทางเข้าเป็น ห้องนอนสำหรับเทรนเนอร์นะ เป็นห้องนอนสำหรับครูมวยไทยนะครับ เตียงก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ทำกับข้าว แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ซักเสื้อผ้านะครับออกแบบไว้ ครับ ตรงนี้ด้านหน้าก็จะเป็นที่เก็บกระเป๋าของนักเรียนผู้ชายนะครับ ตรงนี้ก็จะทำที่แขวนเสื้อหรือว่าสูทของนักเรียนไว้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ของเวทีมวยนะครับ โดยรวมก็จะประมาณเท่านี้นะครับสำหรับการรีวิวพื้นที่ที่จะทำยิมสาขาที่สี่ของผมนะครับ ก็ถ้าหากท่านใดสนใจที่จะรับชมการก่อสร้างออกแบบภายในการสร้างยิมของผมที่ประเทศญี่ปุ่น ว่าจะสวยไหมหรือว่าโดนใจทุกคนหรือเปล่าก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ ที่ช่องนี้นะครับ แล้วผมจะอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมจนกระทั่งผมสร้างยิมนี้เสร็จนะครับ ผมทักจาก Tux Story วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ